เฮ้ยเดี๋ยวดิ
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับวันนี้ครับผมมีโอกาสได้ต่อยกับคือเหมือนซูเปอร์ดังไม่เขาเรียกว่าอะไรแบบ
ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
เออยูทูบเบอร์ชื่อดังเลยแบบว่าสายพริตตี้อย่างเงี้ยเขามาบุกสตูพี่เนทเลยวันนี้ผมเลยอยากต่อยเขาคือพี่ปืน อาร์ พี จี ครับ
คุณแน่ใจอ่ะ
แน่ใจแน่ใจดิ
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น
แต่แต่ผมผมจะไม่ต่อยหนึ่งหนึ่ง คือถ้าเกิดต่อยหนึ่งหนึ่งอ่ะผมเป็นนักมวย
อ่ะ
ทางนี้จะเสียเปรียบ
ไม่ทำเลยพี่กูไว้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงฟังกูไอ้สัตว์
เอาเหรอ
แหม
คือ
เขาเข้าทั้งมวยแล้วมึงอะ
เรียกว่าไง
ผมจะให้พี่สามคน
สามคน
สู้กับผมคนเดียว
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
เอาจริงเลย
ไหวเปล่า
ผมผมทอนี่ฮักเนี่ยไอรอนแมนนะ
อ่าได้หมดได้หมด
ไม่ไหวเปล่าไหวเปล่า
เขา
เราไอ้เหี้ย
มึงอย่าพูดอย่างนั้นดิภาษาอังกฤษพอได้ปะ
ไม่ไม่เล่นเลย
อันนี้เราจะต่อยแบบมวยอะไรครับมวยสากลหรือ
มวยมวยสากลมวยสากล
อ๋อโอเค
มวยสากล
ใช้ได้แต่หมัดใช้ได้แต่หมัด
ใช้ได้แต่หมัด
โอ้ถ้าพูดถึงเรื่องมวยสากลเนี่ยนะ
แต่ผม เอาเอาเอาโชว์กันเอา
อ่า
เออไม่มีอะไรคุยคุยต่อได้เลยเปล่าผมนอนน้อย
อ่ายังไงครับยังไง
โอเคผมก็จะต่อยประมาณ
กติกามีไงบ้าง
เขากำลังพูดไอ้สัตว์
พี่ต่อยได้เต็มที่เลย
เฮ้ย
ซัดผมได้เต็มที่เลยเออโอ้โหนี้จิ๊บจ้อยผมจะต่อยแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่เชื่อ
เฮ้ยเหี้ยสามสิบเปอร์เซ็นต์หารคนละสิบ
ไหนลองสามสิบเปอร์เซ็นต์ใส่พี่ผมนี่พูด
อ่าดูอ่าดู
อ่าสมมติสมมติท้องสมมติท้อง
อ่าอันนี้ อันนี้ พี่ปืนนี่ต่อยไอดอลไฟซีซั่นสองด้วย
เออ
เออ
อ่าลองดูลองดูลองดูอู้
สามสิบเปอร์เซ็นต์ของเขาดิ
กามท้องได้กามท้องได้อ่ะสามสิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยปืนอย่าไปกลัวดิ
อะไรอะไร เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะไรอะไร เป็นไง สบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหี้ย
ไอ้ปืนโดนต่อยกูเจ็บด้วยเฉยเลยป่ะ
เฮ้ย
แล้วแบบว่าไม่ใช่ไม่ใช่นมเล็ก
ไม่
จะใช้นมใหญ่นี่นมนี่นี่เห็นไหม
อ๋อ อ๋อ
อ่าไม่เจ็บด้วย
มันจะไม่เจ็บอะไรวะโดนใหญ่ขนาดเนี้ย
อ่า อ่า
โอ้โหพูดถึงนวมเนี่ยนะ
เอาอีกแล้ว
อ่ะเฮ้ยเราต้องคน
เอาเอาลองต่อยดูลองต่อยดูลองต่อยดูไม่เจ็บ เจ็บไหม
ไม่ใช่ทางนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เนี่ยโทษที
อ๋อเราจะใส่นวมใหญ่อย่างนี้เอาแล้วมึงไม่ใส่สีแดงอ่ะ
ใช่ใส่นมใหญ่นี้ต่อย อ่าโอเคไหมพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมครับ
พร้อมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันบนเวที
นี่ง่ายๆเลยคือเชิงต้องบอกเอาพูดแบบแบบความจริงนะ
อ่ะความจริงเลย
เชิงมวยเขาดีกว่าเรา
ใช่
แต่เชิงนักเลงเราเก๋ากว่า
อ่า
พูดถึงนักเลงอะนะ
ไอ้พวกหมาหมู่เราถนัดไอ้พวกหมาหมู่นี่เราถนัด
มาแมกเนต
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
ดีปืน
เดี๋ยวขอที
อาร์พีจีเฮ้ย
ตอนนี้นะผมก็จะไปต่อยกับพวกพี่ปืน อาร์ พี จี นะครับก็ให้เขาสามคนผมก็จะไม่ไม่ต่อยแรงเท่าไหร่ครับก็จะต่อยแบบเล่นๆแบบสนุกสนานแกๆเพราะ
ถือว่าได้ซ้อมได้ซ้อมได้ออกกำลังกายตอนเย็น
ถือว่าได้ซ้อมใช่ถือว่าออกกำลังกายเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้ววันนี้ครับผมจะให้พี่บอยรีวิวของมาเป็นกรรมการนะเนี่ย
ได้ครับ
พี่บอยจะเป็นกรรมการแบบเที่ยงธรรมไม่โกง
ไม่ตายห้ามหยุด
อ่า โอเค
ไม่ตายห้ามหยุด
เดี๋ยวพี่บอยจับจับเอาสามนาทีจับเวลาจับเวลา
สามนาทีนะสามนาทีโอเคสามนาทีเคยต่อยมวยไหมครับ
ฮะ
ผมเคย
ผมเคยต่อยแต่พระ
เอ้ยเอาทีละคนดีกว่าคุยคุยทีละคนดีกว่า
ต่อยพระ
นะครับ
เคยเคยต่อยไหมครับเคยต่อยมวยไหม
เคยต่อยผู้หญิงครับผม
เคยต่อยผู้หญิงสุดยอด
ใช่เคยต่อยผู้หญิง
เข้าตาไปต่อยเข้าตาไปถามถามไม่ไงก็ไป
มากเหมือน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เคยไม่เคยครั้งแรกเลยครับผม
อยากรู้เฉย
ครั้งแรกเลยใช่ไหมเอาเป็นว่าพยายามป้องกันตัว
เอาแล้ว
ป้องกันตัวดีๆยกการ์ดนะครับอย่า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 เอาการ์ดลงนะ
ตรงตรงดั้งตรงไหนนี้ต่อยได้ใช่ไหม
เฮ้ยพี่
อุ้ยเหี้ยพูดอย่างนั้นนะ
โหโหผมเอาจริงนี่เอาจริงนี่
ไอ้ปืน ปืน ปืน เปลี่ยนคอนเทนต์ไหมนั่งเล่น ปั่นแปะอะไรอย่างงี้ไหม
ผมคุณถามว่าตั้งผมต่อยได้ไหมผมถามเดียวว่าถ้าเกิดคุณน็อกคุณเป็นอะไรไหม
อ่ะ อ่า กันป้องกันตัวดีๆเอาการขึ้นมาดีๆนะ
โอ้โห ดัด
เออไม่ได้ป้องกันเลยไอ้เหี้ยเส้นเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย เข้าหน้าเลย
โอเคครับครับเร็ว
ไอ้เปี้ยวมึงตรงกลางดิไอ้คุยดิไอ้เหี้ยมึงอย่าถอยดิอย่าเสียหลัก
ตั้งการไว้ครับป้องกันตัวครับป้องกันตัวโอ้ โอ้
ไอ้เดี๋ยวดิไอ้เปี้ยวไอ้เหี้ยวดีๆ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่เห็นอะเมื่อคัดเมื่อกี้เหรอ
มาลุกขึ้นมาต่อยผมเลยต่อยผมเลย
ป้องกันตัวป้องกันตัว ตั้งการไว้
ไอ้ปืนมึงต้องเอาไว้ก่อน มึงเข้ามาดิ
เออเอาต่อยได้ต่อยได้เต็มที่
ต่อยได้ต่อยได้ต่อยได้ไอ้เหี้ยเขาอยู่กันสามคนไม่โดนใครเลยโดนแต่กูเนี่ย
เต็มที่ เต็มที่เต็มที่
ไอ้ปืนเข้าไปปืน
เออ ออกก่อนบ้างออกก่อนบ้างเออนั่นแหละต่อยได้เออ ป้องกันตัวด้วยป้องกันตัวด้วย
ไอ้เหี้ยหมาเขาหนักจริงหมาเราไอ้เหี้ย
มาแล้ว
ไอ้ปืนสู้ไอ้ปืน
ปืน
การจะตกการจะตก
ไอ้เอาเอาเส้นเอา ไอ้เสียงวินวินนี่เสียงออกซิเจนกูปะเนี่ย
เออเออต่อยได้ต่อยได้ต่อย เออ หนึ่งนาที เออต่อยได้เอาได้ต่อยได้ต่อยได้
ไอ้รู้เลย
มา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  เดี๋ยวไป
เออเออ
กูไม่ต่อยเด็กตัวแรงดิ
เอาเลยสามคนพร้อมกัน สามคนพร้อมกันเข้าไปเข้าไปเออเออ ปิดมุมแล้วเออเออต่อยต่อยต่อย
ปืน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 มึงลืมตาหน่อยหลังกู
มา
ปืนเอาปืน ปืนเอาดิ
เออ
ต่อยท้อง
สองนาทีไป
เอาหน่อยปืนเอาหน่อย
ต่อยท้องไป
เออ เออ
ต่อยท้อง
จังหวะได้จังหวะแล้วปืนปืน
ต่อยท้องไป
ปืน ปืน
หนึ่งนาทีสุดท้าย
ต่อยท้อง ต่อยท้อง
เฮ้ยเอาดิเอาดิเพื่อนจะไหวแล้ว
ยังไม่หมดยังไม่หมดเร็ว
ต่อยท้องไป
เร็วเร็วเร็ว
ต่อยท้องไป
ยังไม่หมดเดี๋ยว
ต่อยท้องไป
เข้าไปเข้าไป
ต่อย
น้องไป
เปรี้ยวแค่เสียงเองเปรี้ยวแค่เสียง
เดี๋ยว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  พี่ผมขอพี่พี่ผมขอ
ไป ยังยังไม่พอยังไม่พอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่นอนแล้วพี่นอนแล้ว เอาตัวตัวตัว
ต่อยท้อง เอาครับ
เหลืออีกสามนาที อ่ะ สิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้าย
ต่อยท้องไปทุบท้องไปเลย
สิบวิ
ตัวผม
เอาสิบวิสุดท้าย ออกมัดออกมัด ออกมัดสิบวิสุดท้าย เร็วยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดเร็วเร็วไปอีกยังไม่หมดเอาเอา สิบวิสิบวิสิบวิ เออเออเฮ้ยโอ้ยังไม่หมด นี่ สิบวิสุดท้ายเร็ว สิบวิ สิบวิ
เปิ้ล
เร็วเปิ้ลเอา
เฮียกูมาโดนต่อยแน่
สิบวินานเกิน
ยังไม่นอนยังไม่นอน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 
เอาเร็วเร็วเร็วเอายังไม่หมดยังไม่หมด
พากูมาทำไม พากูมาทำไม
เฮ้ยมัน
เฮ้ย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  มาดูมายังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
ไอ้
ยอมไหมยอมยัง
ปืนอย่าไปยอมดิ
ยอมไหมยอมไหม ยอมไหม เอายังไม่ถอดยังไม่ถอดยังไม่ถอด
เอา เอา สู้ดิ
ต่อยคืนแล้วต่อยคืนแล้ว
สู้ดิ
จะตายอันนี้จะตายอันนี้ของจริงอันนี้จะตายจริง
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงบอกพี่เอากัญชามาดูดิแก้น้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เป็นไง
เป็นไงเป็นไงครับ
นี่ยังไม่ครบสาม
นั่งคุยนั่งคุยคุยนั่งคุยนั่งคุย
นะ
เอ๊ะ
คุยนั่งคุย
นอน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังแม่มึงเชื่อป่ะลิ้นขุยกูขยับเลยอ๋อที
แผนเมื่อกี้นะ มึงเลิกเลยกูบอกมึงเลิกเลิก
เป็นนักมวยมันยากจริงๆไงที่กูตั้งใจเรียนแต่เด็กก็จบแล้ว ไม่น่าเป็นนักเลงเลย
โอเคขอบคุณมากๆครับที่วันนี้มาให้เล่นเชิงด้วย
โอ้
โอเคเล่นเชิงเล่นเชิง
เชิง
โอเคสนุกไหมสนุกไหม
สนุกมากเลย
โอเคโอเคก็
มันมากเลยอ่ะ
โอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับก็
ครับ
ได้แค่ยกเดียวเลยจริงๆผมลงทีละสามสี่ยกอ่ะ
ปกติ
โอ้โหพี่พูดถึงมวยนะ
พอแล้วไอ้เหี้ย
ทำไมเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอแล้ว
เดี๋ยวไอ้เหี้ยปาก
เดี๋ยวแค่
ปากมึงอ่ะกูบอกเลย
เรื่องนักเลงที่กูเห็นเลยนะไอ้สัตว์
โอเคครับถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ช่อง RPG ด้วยครับ
ขอบคุณมาก
โอเคแล้วก็ช่อง Coach Nay นะครับไปก่อนครับบ๊ายบาย
นี่ครับ
พี่สอนผมต่อยมวยหน่อยดิ
เฮ้ยจริงๆแล้วเราฟอร์มเราต่อยอ่อนให้เขาเฉย
ได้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 
กูจำได้เลยอะหมัดแรกเลยที่กูโดนอะอัปเปอร์คัตอะ กูท้อเลยอะกูถอดเลยอะ